นอกจากราคาข้าวเปลือกพุ่งสูงสุดแล้วนะครับ ในที่สุดผู้ประกอบการข้าวถุงแจ้งยกเลิกโปรโมชั่นทุกรายการนะครับ ส่งผลให้ราคาข้าวสารถุงขยับขึ้นทันที 10% แจ้งปรับราคาอีก 5-10 บาทต่อถุงนะครับ ในเดือนหน้านี้นะครับ เดือนกันยาครับ ผู้บริโภคอย่างเราเตรียมรับมือได้เลยนะครับ ผลกระทบจากประเทศอินเดียงดส่งข้าวนะครับ บวกกับภัยแล้งนะครับ ดันราคาข้าวในตลาดโลกเพิ่มขึ้น ส่งผลมายังราคาข้าวเปลือกในประเทศขยับตัวตามขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็รวมทั้งการปรับราคาข้าวสารนะครับจำหน่ายถุงล็อตใหม่นะครับ เนื่องจากข้าวเปลือกราคาขยับสูงขึ้นมากนะครับ โดยข้าวสารหอมมะลิปรับขึ้น 10 บาทนะครับต่อถุง 5 กิโลกรัมนะครับ ส่วนข้าวสารเจ้าเนี่ยนะครับจะปรับขึ้น 5 บาทต่อถุงมีผลตั้งแต่เดือนกันยาเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็จะมีแนวโน้มนะครับปรับขึ้นอีกนะครับ ซึ่งต้องติดตามสถานการณ์ภัยแล้งว่าในประเทศไทยว่าจะผลกระทบต่อผลผลิตข้าวไทยมากน้อยเพียงใดนะครับผม
สวัสดีครับ พบกับช่องBanBan OnTour อีกแล้วนะครับ ครับก็ตอนนี้นะครับ พูดถึงราคาข้าวนะครับ ก็ต้นเดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับ แล้วก็กลางเดือนนะครับ ราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ข้าวเปลือกแห้งหอมมะลินะครับ ปรับพุ่งสูงขึ้นมากนะครับ ก็พอราคาข้าวปรับสูงขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ ใครที่ได้รับประโยชน์นะครับ ใครที่เสียผลประโยชน์นะครับ ตอนนี้ถ้าพูดถึงเกษตรกรชาวนาของไทยเราเนี่ยนะครับ ถ้าตอนนี้นะครับปัญหาหลักของเกษตรกรนะครับ คือ 1นะครับที่ทำกินนะครับ2นะครับไม่มีที่ดินของตัวเองนะครับ3นะครับต้นทุนนะครับ นี่นะครับปัญหาเลยครับ คือที่ดินของเกษตรกรตอนนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ เป็นเกษตรกรที่เช่าที่ดินทำกินนะครับ ราคาเช่าที่นาเนี่ยครับไร่ละ 800 ถึง 1,000 บาท 1,500 บาท แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่จังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอราคาข้าวเปลือกขยับสูงขึ้นเนี่ยนะครับ เกษตรกรก็ยิ้มได้ดีใจได้นะครับ แต่อย่าลืมว่านะครับ มีต้นทุนนะครับ ก่อนถึงฤดูการทำนาเนี่ยนะครับ การเตรียมที่จะทำนาแต่ละฤดูกาลนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละภาคนะครับ แต่ละจังหวัดอาจจะคล้ายกันนะครับ ถ้าแถวภาคอีสานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นข้าวนาปีครับพี่น้องนะครับ ข้าวนาปีเนี่ยนะครับหนึ่งนะครับ เตรียมก่อนลงทำนาฤดูกาลใหม่ๆนะครับ เตรียมนะครับหนึ่งค่าไถนานะครับ นี่นะครับ ค่าไถนาเนาะนะครับ ถ้าค่าไถนาเนี่ยไร่ละ200 บาทถึง250 บาท300 บาทก็ยังมีนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกร ใช้ทุนหมดนะครับ พอ ไถนาเสร็จนะครับ ไถกลบฟางเสร็จนะครับก็ต้องมาไถก่อนหว่านแล้วก็ต้องไถอีกนะครับนี่นะครับ ก็เสียไปรอบที่2นะครับ พอข้าว โตขึ้นหน่อยนะครับหว่านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าความแห้งแล้งนะครับฝนตกตามฤดูกาลหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับเป็นการเสี่ยงโชคเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำนาแต่ฤดูกาลของเกษตรกรเนี่ยลำบากนะครับ ราคาข้าวขึ้นเนี่ยดีใจนะครับแต่อย่าลืมมองต้นทุนเราด้วยนะครับต้นทุนการผลิตของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้นะครับ ฤดูกาลนี้นะครับ ข้าวที่ขึ้นราคามาก็เป็นฤดูกาลที่แล้ว 2565 นะครับทับ 2566 นะครับ ตอนนี้เดือนสิงหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นข้าวเก่านะครับที่ขึ้นมาเพราะนั้นเกษตรกรนะครับ ที่มีข้าวเหลือเก็บ ยังไม่ได้ขายก็เทขายหมดเป็นปีทองของชาวนาครับปีนี้นะครับแต่ นะครับผลกระทบคือ ตอนเราขายช่วงแรกๆข้าวราคาไม่สูงนะครับ พอชาวนาขายหมด ราคาข้าวดีดพุ่งเป็นตามตัวเลยครับ ประเทศที่ส่งออกข้าว ที่ส่งไม่ได้คืออินเดียงดส่งข้าวขาวนะครับพี่น้อง นี่คือเป็นปัญหาของประเทศอินเดียไม่สามารถ ส่งข้าวออกถึงงดการส่งข้าวขาวออกนะครับประเทศจีนเป็นผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ที่สุดของโลก ตอนนี้ประสบปัญหา น้ำท่วมครับพี่น้อง นี่นะครับส่วนประเทศไทยเรานะครับ เป็น ข้าวที่ว่ามีคุณภาพที่สุดในโลก ประสบปัญหาแล้งครับพี่น้องครับนี่นะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ มันเป็นกลไกนะครับมันเป็นวนไปเลยนะครับพี่น้องครับนี่แต่ เรายังความโชคดีของประเทศไทยอยู่หนึ่งครับว่าข้าวเรามีคุณภาพนะครับวันนี้ ในโซนภาคกลางนะครับเราดูฤดูแล้งในโซนภาคกลางก็งด ข้าวทำข้าวนาปรังนะพี่น้อง นะครับประกาศงดบางส่วนไปนะครับเพราะนั้นเนี่ย ถึงบอกว่าเล่าถึงต้นทุนนะครับเพราะนั้นนะพอข้าวราคาแพงนะครับ แถวโซนภาคอีสานข้าวหอมมะลิเนี่ย14 บาท15 บาท16 บาทกว่านะครับถึงทุกวันนี้นะครับชาวนาไม่มีข้าวขายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโรงสี แข่งกันนะครับควานซื้อนะครับ ดีดราคาขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้นำเข้า ซื้อข้าวเข้ามาภายในโรงสีเพื่อที่จะส่ง เนี่ยครับส่งขาย ภายในเดือนกันยาเนี่ยนะครับ เร่งขายออกให้หมด เพื่อที่รองรับผลผลิต ข้าวในฤดูกาลปี 2566/2567 เนี่ยนะครับพี่น้อง นี่ครับชาวนานะครับลำบาก นะครับ พอแต่ข้าวนาปรังนะครับช่วงนี้นะครับในโซนภาคกลางนะครับดีดขึ้นเลยครับกิโลกรัมละ11 บาท12 บาท13 บาทแล้วแต่ จังหวัดนะครับภาคกลางนะครับ ชาวนาแถวภาคกลางก็ยิ้มได้นะครับ พอได้จ่ายค่าปุ๋ยค่ายาค่าเช่าที่นาครับเพราะส่วนกลางส่วนใหญ่ภาคกลางจะเช่าที่นานะครับ ส่วนใหญ่จะพอราคาข้าวขึ้นเนี่ยครับ สิ่งผลกระทบตามมานะครับ ปุ๋ยนะครับนี่นะครับปุ๋ยสำคัญเลยครับ ปุ๋ยเราก็ต้องนำเข้าอีกนะครับ กระสอบ เมื่อปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้ว2566เนี่ย ปุ๋ยดีดราคาสูงขึ้นมากนะครับ ตอนนี้ก็สูงมันเหมือนกันแต่ยังไม่เท่าตอนนั้น นะครับแต่นี้คือมีการขยับตัวปรับละกระสอบละ 20-25 บาทแล้วแต่สูตรนะครับแล้วแต่สูตรนะครับพี่น้องครับปุ๋ยเนี่ยแล้วแต่สูตรว่า พี่น้องในภาคไหนดินยังไงใส่ปุ๋ยสูตรอะไรแล้วแต่สูตรนะครับ ยิ่งปุ๋ยยูเรียแล้วนะครับ นี่นะแพงขยับขึ้นยูเรียนะครับทำให้ข้าวสวยใบสวยนะครับเขียวนะครับเนี่ยชาวนาชอบใส่ก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ปุ๋ย ก่อนที่ตั้งท้องนะครับให้มันข้าวพุ่งแรงพุ่งสูงนะครับ นี่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้นะครับ ผมก็เลยว่า ปัญหาชาวนานะครับ ผลที่คนที่ได้ประโยชน์คือพ่อค้าคนกลาง ขายข้าวสาร พี่น้องครับ เกษตรกรครับผม นะครับตอนนี้นะครับ ข้าวสารนะครับเตรียมขึ้นราคานะครับ บางจังหวัดนะครับขึ้นไปแล้วนะครับบางจังหวัดยังตึงราคาอยู่นะครับ นี่นะครับบางจังหวัดเนี่ยขึ้นนะครับ5 บาท10 บาทไปแล้วนะครับ ข้าวสารถุงนี่ครับถุงละ5 กิโลเนี่ยครับ นะครับมีการปรับขึ้นแน่นอนนะครับ เดือนกันยาเนี่ยครับ มีแน่นอนนะครับตอนนี้ กำลังตึงราคาอยู่แต่ บางจังหวัดก็ขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ที่ขึ้นนะครับ เป็นข้าวสารเก่าฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาลใหม่ยังไม่มานะครับพี่น้องฤดูกาลใหม่เนี่ยข้าวเริ่มตั้งท้องเนี่ย นะครับ กันยาเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาได้เกี่ยวครับผม สิงหากันยาเนี่ย นะครับตุลาพฤศจิกาเนี่ยพฤศจิกาเริ่มเกี่ยวแล้วข้าวกข15ข้าวหอมมะลิเริ่มปลายเดือนพฤศจิกาธันวามกราครับ แล้วแต่ว่า พี่น้องคนไหนหว่านข้าวตอนไหนส่วนภาคอีสานเนี่ยจะหว่านข้าวประมาณเดือนเมษาครับกลางเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยครับ การเก็บเกี่ยวก็คือพฤศจิกาธันวามกรา นะครับ นะพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้าวสารเนี่ยไม่น่าขึ้นนะครับเพราะมันเป็นข้าวสารเก่าไม่ใช่ข้าวสารใหม่ นะครับอย่างเช่นข้าวหอมมะลินะครับกิโลกรัมละ38 บาทดีดไปขึ้น40 บาท45 บาทแล้วแต่พื้นที่นะครับ นี่นะครับ พอ ข้าวดีด สูงขึ้นนะครับปัญหาข้าวสารตกอยู่ที่ผู้บริโภคครับพี่น้อง นี่ครับในคนชุมชนเมืองนะครับในเขตเมืองนะครับที่ไม่ได้ทำนาแล้วต้องมาซื้อข้าวสาร บริโภคกันนะครับ ข้าวแกงร้านข้าวแกงเตรียมปรับราคาอีก นะครับพอข้าวราคาลง ไม่ปรับลงนะครับ เหมือนราคาแก๊สนะครับพี่น้องแก๊สลง ไม่ปรับ แก๊สขึ้นขอปรับขึ้นราคา ผู้บริโภค เสียเปรียบ วิกฤตอยู่ที่ผู้บริโภคครับ นี่นะครับ ถึงมันเป็นกลไกแบบนี้นะครับส่วนที่ชาวนาที่มีข้าวกินเองก็ไม่กระทบเท่าไหร่ครับพี่น้องแต่กระทบในส่วนการลงทุนปลูกข้าว ข้าวเปลือก นะครับพันธุ์ข้าว ถึงบอกว่าชาวนานะครับทำนา30ไร่ ไม่มีข้าวเก็บเลย คนที่ชาวนาที่ทำนา2ไร่มีข้าวกินเหลือใช้เผื่อๆได้ขายอีกนี่ครับมันกลับกันครับพี่น้องครับเพราะนั้นทำนา30ไร่1ลงทุนซื้อปุ๋ย2ลงทุนแรงงาน3ลงทุนพันธุ์ข้าว นะครับ มันมีปัญหาตามมาเยอะแยะเลยครับพี่น้อง นะครับ ถ้าเกิดราคาข้าวขึ้น ประมาณนี้ตลอดถึงฤดูการเก็บเกี่ยว เดือนเก็บเกี่ยวเดือน พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ดีใจกับชาวนาบ้างครับ นะครับเนาะต้นทุนการผลิตต้นทุน การทำนาเนี่ยก็จะได้ใช้จ่ายให้พอเหลือเก็บบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นย้อนเลยนะครับ ถ้ามันเป็นเช่นนี้นะครับข้าวเปลือกราคาสูงขึ้นนะครับปุ๋ยปรับราคาเพราะฉะนั้นเราต้องมาลด หาวิธีนะครับ ลดวิธีการทำนาลง นะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็ ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยเคมีลดน้อยลงนะครับ ลดจำนวนลงค่อยๆลดค่อยๆลด ข้าวเราก็มีมาตรฐานนะครับขอให้เราข้าวจะถูกจะแพงนะครับขอให้เราทำข้าวผลิตข้าวได้มาตรฐานเนี่ย ยังไง ข้าวเราก็มีมาตรฐานเวลาการปรับราคาขึ้นเนี่ยเราจะได้เปรียบเขานะครับ ไม่มีการหักสิ่งเจือปนนะครับเมล็ดข้าวดีเวลาสีเวลาขายเนี่ยโรงสีสีข้าว 3-4 รอบก็ไม่หัก ก็ยัง มีมาตรฐานมีคุณภาพเหมือนเดิมนั่นคือได้ราคานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ประเทศไทยนะครับ ประสบปัญหากับภัยแล้งนะครับตอนนี้ภัยแล้งเยอะนะครับ นี่นะครับบางจังหวัดนะครับข้าวยืนต้นตายนะครับบางจังหวัดฝนไม่ตกเลยนะบางจังหวัดน้ำท่วม ฤดูกาลปีนี้นะครับ ตก ไม่ทั่วถึงไม่ทั่วทุกจังหวัดนะครับ ยิ่งภาคอีสานนะครับตอนล่างตอนนี้แห้งมากครับแห้งแล้งนะครับ บ้านผมนี่นะครับตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ นี่นะครับถึงปัญหาเนาะนะครับสำหรับ เกษตรกรนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในประเทศไทยเกษตรกรชาวนาทุกท่านนะครับ สู้ๆด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องผลิตข้าวให้คุณภาพนะครับ ดูแลข้าวดีๆนะครับ เราจะมาลดต้นทุนการผลิต ให้น้อยลง แต่เราจะได้ปริมาณข้าวให้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นวิกฤตอาหารโลก ไม่ใช่ว่าประเทศไทยที่เดียวนะครับ เกือบทั่วโลกนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องBanBan OnTour เลยนะครับ สวัสดีครับ